โมฮ่าฮ่าฮ่าและนี่คือเสียงของกบ <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็วันนี้ครับ Toilet Tower Defense เนี่ยมีการอัปเดตเนาะเดี๋ยวเราจะมาสรุปก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูที่ update log เลย update log นะครับก็จะมี Ultra Toilet Crate ก็คือมีตัวละครใหม่ในการสุ่มธรรมดาถึง สี่ ตัวละครเลย สุ่ม หนึ่ง ครั้งใช้เงิน หนึ่งพัน สุ่ม สิบ ครั้งใช้เงิน เก้าพัน นะครับ สูงสุดถึง Godly เนาะ rate ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีตัวละคร Exclusive มาอีก สอง ตัวเป็นตัว Robux นะครับ เป็น Boss Toilet ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ Juggernaut Titan ที วี Man เอ๊ะ Titan ที วี Man อันนี้คือ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ตามซีรีส์ของ Skibidi อะไรเงี้ยมานานละ อันนี้คือร่างใหม่ของ Titan ที วี Man ใช่ไหมเอ้ย แต่ตัวแมวมันน่ารักจัง <laughs> เป็นตัวละครให้เราสุ่มเนาะก็ตามที่ดูเมื่อกี้นะครับ ส่วน Exclusive สองตัวนี่มาในราคาที่แพงนะ แพงมาก Juggernaut Titan ที วี Man เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอ โอ อี Space Slowing อู้ อันนี้มันคือร่างที่เป็นร่างอัปเกรดต่อไปหรือว่ายังไงอะถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์หน่อย คือไม่ได้ติดตามมานานมากๆแล้วเว้ย รู้แค่ว่าตั้งแต่เป็นอัปเกรด Titan Cinema Man อ่ะก็ไม่มีร่างอื่นอีกเลย ไม่สิต้องบอกว่าเลิกตามไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่รู้มีหรือเปล่า ส่วน Boss Toilet นี่ สี่จุดศูนย์เนี่ยมีให้สุ่ม ห้าจุดศูนย์ คือตัวเติมเนาะ เป็น spawner อีกแล้วนะครับ แต่มันดูกลางๆกว่าตัว Titan Alien Man ว่ะ อ๋อ Titan Alien Man มันแพงกว่าเนาะ อันนี้มัน spawn แค่ เจ็ดแสน เอง ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้ล้านกว่าแล้วดูดีกว่าด้วย ในส่วนของตู้สุ่มก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ Ultra Toilet Crate นะครับ อันนี้สุ่ม สิบ ครั้ง เก้าพัน ครั้งละพัน โอกาสออก shiny หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่พูดถึง shiny ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้สุ่มเนาะ ก็ไม่เคยได้ shiny มาก่อนเลย เอ้ย ไม่ดิเคยได้มาตัวหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มหน่อยละกัน คือของผมมีเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ ไม่รู้จะสุ่มได้สักกี่ตัว แต่ที่แน่ๆ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด อะไรวะเนี่ย โคตรรกเลย <laughs> ไม่ได้มาเคลียร์กล่องเคลียร์ตัวละครเลยอ่ะ เยอะเกิน เดี๋ยวนะ Pencil Man ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ Pencil Man แป๊บนึงนะครับ โอ้โห สองร้อยยี่สิบเก้า ตัว เอาเรื่องเยอะจะจัดเลย ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Trick or Treat เนี่ย <laughs> เออทำไมตุนไว้เยอะจังวะ สงสัยตอนเปิดกล่องแน่เลย อ่ะ ขาย เก้าสิบสอง ตัว ทีนี้เดี๋ยวไปสุ่มเลยดีกว่า แต่ก่อนไปสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวขอทำการกินยา Lucky Potion เพิ่มดวงก่อนนะครับ ถึงแม้จะแบบไม่ค่อยเห็นผลก็ตามเหอะ <laughs> คิดว่าจะออก Godly สักตัวไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ออกนะแสนห้าเนี่ยมันโอกาสน้อยอยู่แล้ว อู้ Cat Toilet เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำการสุ่มสักแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ โอเคครับ สุ่มเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แต่ขอเคลียร์ช่องแป๊บหนึ่ง ได้ shiny มาตัวหนึ่งนะฮะ เป็นของตัวเจ้าอัปเกรด Mafia Toilet ก็ดูดีนะ แล้วก็ตัวละครที่ขาดก็มีแค่ Godly กล่าวไว้แล้วแหละว่า Godly ไม่น่าได้อะ rate มันน้อยแล้วก็ควรเงินเยอะกว่านี้ด้วยแหละ อันนี้เดี๋ยวขอขายให้ได้สักประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก่อนแล้วไปสุ่มเพิ่มนะฮะ มา มาสุ่มสองรอบสุดท้าย เอ้ย mythic ได้เยอะมากเลย ได้มา สี่ห้า ตัวแล้ว Brad Toilet ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าด้วย โอเค ก็เดี๋ยวมาจัดทีมหน่อยละกัน ตัว mythic นะครับ ได้มา ห้า ตัวละคร ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะแจกไว้สัก สอง ตัวละครละกันที่เหลือเดี๋ยวขอขายเอา gem ก่อน ตอนนี้ต้องการ gem ไปซื้อตัว Exclusive ตัวใหม่เนาะ เห็นราคาแพงมาก จริงๆ ถ้ามี Godly ขายก็เดี๋ยวซื้อ Godly มารีวิวด้วยละกัน แต่ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะครับ หามาหลายเซิร์ฟมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนขาย Godly สักตัวเลย หรือว่ามันเพิ่งมาวะก็เลยไม่มี แต่ Exclusive แพงมากอะ่ะหมื่นกว่าหมื่นกว่า gem เลยเหรอ รอสักสองสามวันค่อยรีวิวได้ไหมราคาจะได้ลง <laughs> อาจจะเหลือสักหกเจ็ดพันก็ได้นะ อ่ะ เอาเป็นว่าก็หาตัว Godly มามานานมากแล้วอะเดี๋ยวขอไปรีวิวก่อนละกันนะครับ เอาแค่สามตัวก่อนก็ได้ วี เอฟ ซี เอาว่ะ เอฟ ซี ซะด้วยก็ไหนๆเราก็มาเจอกันในวันที่พี่มานั่งสุ่มหาตัวละคร จงเอาตัวละคร mythic ไปซะ เอาไปเลยสุ่มได้มาตั้งห้าตัว อ่ะ ถึงเวลาแหละ นี่ก็นานแล้วแหละกว่าจะเข้าไปลง End Raid สักที ใช้เวลาในการหาตัว Godly นานมาก สุดท้ายหาไม่เจอนะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนไปเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งครั้ง และขอฝากร้าน Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับแนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น มาเรามาวางเจ้าตัว Cat Toilet กันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยทำไมมีสิ่งวุงวิง แต่ก็ไม่ใช่ shiny นี่หว่าจำได้ว่าสุ่ม สุ่มไม่ได้ shiny หรือว่ามันเป็น glitter ตัวละครอยู่แล้ว เลเวลหนึ่งนะครับ damage หนึ่งพันห้าร้อย ระยะ ยี่สิบ cooldown หนึ่งวิ พอขึ้นเลเวลสองนะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ย เพิ่มจรวดขึ้นมานะครับ damage เป็น สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่งวิ มีวงสองวง วงหนึ่งตีไกล วงหนึ่งตีใกล้ วงตีไกลจะเป็นโจมตีแบบ splash นะครับ ถือว่ากว้างมากเลย ใช้ แปดร้อย ขึ้นเลเวลสาม เลเวลสาม ให้เดานะจรวดเพิ่มมา นั่นไง เลเวลสาม damage เก้าพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่ง วินาทีนะครับ เอาจริงเนี่ย ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่โหดนะ เมื่อเทียบกับตัวสมัยก่อนหลายๆตัวเนาะ พอขึ้นเลเวลสี่ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เลเวลสี่นะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวละครเพิ่มหมวกขึ้นมา กลายเป็นน้องแมวใส่หมวก น่ารักจัง เป็นคนชอบแมวอ่ะ แล้วก็ป้องกัน stun ได้สองทีนะฮะ อ่า damage เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่ง วินาที ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ในการปั๊ม rank Endless ได้เช่นกันสำหรับมือใหม่นะ ตัวละครนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ใช้เงินไม่เยอะในการอัพไม่เยอะแต่ damage โหดมาก ตอนนี้งงที่ว่าตัวละครมันมีแสงวิ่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 งอันนี้ไม่ใช่ shiny ใช่ไหม คือเป็นสีตัวละคร อ่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้า Upgrade Mafia Toilet ดีกว่า ตัวนี้ร่างไม่อัปเกรดก็โหดนะ แต่นี้เป็นร่างอัปเกรดนะครับ โอ้แสบตา นี่มันออร่า shiny ชัดๆ ก็คือถ้าเป็น shiny จะมีออร่าสีทองทองตรงเท้าเนาะ เลเวลหนึ่ง damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดห้า นะครับ ใช้เงินในการลง สามร้อย ใช้เงินในการอัพ สี่ร้อย เอ้ย เลเวลสอง เพิ่มปืนเลเซอร์ขึ้นมา damage หนึ่งพันแปดร้อย ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ พอเป็นเลเวลสาม เพิ่มปืนคู่ขึ้นมาเหมือนจะยิงเป็นปืนพิษเนาะ damage สี่พันห้าสิบ ระยะ สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง รู้สึกจะเขียนว่าโจมตี splash แต่ทำไมดูไม่ออกว่าเป็น splash ยังไงเลยวะ อาจจะแบบน้องแมวมันทำ damage เลยดูไม่ออก เลเวลสี่นะครับ เพิ่มปืนเลเซอร์ขึ้นมาอีกข้างหนึ่ง damage หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง แต่แน่ๆ ตอนนี้ดูไม่ออกนะว่ามันโจมตี splash ยังไงเว้ย อาจจะเพราะว่าปืนมันยิงเป็นเลเซอร์หรือว่า splash มันหมายถึงยิงพิษกับยิงเลเซอร์สีแดงพร้อมกันวะ แต่เท่นะ ชอบชอบชอบ การขึ้นเลเวลห้าใช้เงินอีก สามพันสองร้อย นะครับ เชดเพิ่มหน้ากากขึ้นมาเท่จัดๆเลย damage เก้าพัน ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่วิละ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อู้ เฮ้ยแต่ดีไซน์มันดีมากเลยอะ คือในการอัพแต่ละเลเวลมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดอะถือว่าแจ่มมาก โคตรดีเลย แต่ว่าดูไม่ออกนะฮะว่ามันเป็น splash ยังไงเว้ย หรือว่า splash แบบสองอาวุธจริงๆ เมื่อกี้ขอขายแมวดูก่อน อยากรู้ว่ามันมัน splash ยังไง <laughs> เออ เนี่ยมันก็โดนตัวเดียวไม่ไม่เหมือนตัว Cat Toilet อะที่ยิงตัวหน้าแล้วตัวสอง สาม สี่มันโดนไปด้วย เนี่ย อันนี้คือตัวหลังยังไม่โดนเลย อ่ะช่างมันละกัน เอาเป็นว่าเราไปดูตัว mythic กันเลยดีกว่า ตัว mythic หรือ Bald Toilet นะครับ Toilet หัวโล้น เลเวลหนึ่งเนี่ยใช้เงินลงแค่ สี่ร้อย นะ damage หนึ่งพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ อุ้ย เฮ้ยโหดมากอะใช้เงินลง สี่ร้อย แต่มันโจมตีขนาดเนี้ย เลเวลสอง damage สองพัน ระยะ ยี่สิบเจ็ด cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ พอขึ้นเลเวลสามนะครับ เพิ่มลำโพงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง damage เป็น สามพัน ระยะ สามสิบสอง cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ดีไซน์ตัวเมื่อกี้ดีกว่าเยอะเลย ตัวนี้มันไม่ค่อยเพิ่มอะไรมากเนาะ ขึ้นเลเวลห้าใช้เงิน แปดพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ทำไมการ stun หนึ่งร้อย ทีเลยวะ เอามาทำอะไร หนึ่งร้อย ครั้ง เดี๋ยวสุดท้ายแม่งก็รีอยู่ดี เลเวลห้านะครับ ก็ damage เป็น เก้าพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ และใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ในการขึ้นเลเวลหก น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายละ อันนี้ขอพูดในส่วนของดีไซน์ก่อน ดีไซน์เนี่ย ส่วนตัวชอบอัปเกรด Mafia Toilet เท่กว่าเยอะ คือทุกเลเวลเนี่ยเพิ่มอาวุธปืนเลเซอร์ ปืนพิษ ใส่หน้ากากขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากลำโพงเนาะ พอขึ้นเลเวลหกเลเวลสุดท้ายนะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวละครเนี่ย เพิ่มแว่นขึ้นมาเหมือน Nurse Toilet เลยอะ มันคือ Nurse Toilet ร่างอัปเกรดหรือเปล่า damage หนึ่งหมื่นหกพัน ระยะ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ดี พี เอส แปดหมื่ หมื่น เนี่ยส่วนตัวมาเฟียแม่งเท่กว่าเยอะเลย โอเค ก็เดี๋ยววางเจ้าแมวใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาวาง buff กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่ตัว buff ของเราทั้ง สอง ตัวเลเวลตันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงสำหรับเจ้าแมวเหมียวก่อนนะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ สี่สิบหก cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ damage ต่อวิก็อยู่ที่วิละ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ในมุมมองของตัว Epic นะครับ ต่อไปเจ้าอัปเกรดมาเฟีย Toilet เนี่ย damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ระยะ สี่สิบหก cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวิเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นสามร้อยสิบสองจุดห้า นะครับ โอ้โห เยอะนะ แต่ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกว่า splash ยังไง ส่วน Bad Toilet นะครับ เจ้า Toilet หัวโล้น damage เป็น สองหมื่น ระยะ หกสิบสามจุดสองห้า และ cooldown เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวิเนี่ยเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เลยนะ โคตรเยอะประเด็นคือน้องเป็นโจมตีแบบ เอ โอ อี เพียวๆ ไม่ใช่ damage เกเว้ย แล้วคือมันมันอาจจะโหดกว่า Hyper อะเอาส่วนตัวมองอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าโจมตีกว้างโจมตีแรงแล้วก็การ stun ร้อยที คือแม่งสุดอะแล้วก็ใช้เงินในการลงในการอัพอะช่วงแรกถือว่าน้อยมากนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเจ้า Bad Toilet Mythic ตัวใหม่ลองคอมเมนต์ดู ส่วนตัวนะ คิดว่าโหดกว่า Hyper เว้ยตอนเนี้ย ทั้งการ stun ทั้งใช้เงินในการอัพเนี่ย แล้วก็ขนาดตัวละครมันเล็กอะโหดนะเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวอันนี้พี่ auto skip อยู่ wave สี่สิบสี่ จะ auto ยาวๆ โดยที่ไม่หยุดเลยนะ จะไปได้สักกี่ wave นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ auto skip มาถึง wave หนึ่งร้อยแปด โดยที่ไม่หยุดเลยสักนิดเดียวนะฮะ บอกเลยว่าโหดมาก แต่ wave ร้อยแปดต้องหยุดแล้วแหละ เพราะว่าเริ่มทำ damage ไม่ทันละ ไปติดตอนเจอ ดี เจ Toilet แปลว่า damage ตัวเนี้ยถือว่าเอาเรื่องมากๆเลย แล้วดีไม่ดีนะ สามารถไปได้แบบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ เลยก็ได้นะ นี่ขนาดไม่จัดตัวละคร slow มาช่วยนะ อย่าลืม แบบเอาตัวละครชิวๆมาเลย ไม่ได้จัดทีมในการแบบช่วยลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังได้ขนาดนี้โหดมาก เดี๋ยวกลัวคลิปยาวก็เดี๋ยวถ้าตอนตัดต่อเนี่ย พี่ขอตัดแบบว่าข้ามไปตอนที่บ้านแตกเลยแล้วกันนะครับ เพราะดูจากความสามารถก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าแม่งโหดจริงตัวเนี้ย ไอการ stun ร้อยทีโคตรมีประโยชน์ โอเคครับ รวมๆเนี่ยก็มาได้ถึง wave ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยที่ไม่มีตัว Titan Fan Man ไม่มีตัว slow กลุ่มสักตัวเลยนะฮะ ถือว่ามาไกลมาก ส่วนตัวอาจจะยกรางวัลให้เจ้าตัว Bad Toilet เนี่ย มันอาจจะเป็น mythic ที่เก่งสุดเลยก็ได้นะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเมื่อเทียบกับเจ้า Hammer ไอตัว Hammer ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้มันแบบมันสุดกว่าว่ะ ด้วยความที่ damage มัน pure ๆ ไม่ผสมอะไรเลยเนาะไม่ใช่ damage เกด้วย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม เออ ถ้าได้ตัว Godly มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้เลย เพราะว่าวันนี้หากันมานานมาก แต่ตอนตัดคลิปคงตัดสั้นๆไปนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย